มันจะได้เห็นชัดๆนะ
ปากข้างในน่ะดูปากข้างใน ปากข้างในมันจะ
เหมือนช้าง
เนี่ย
ตั้งไว้
พอเนาะนะนั่งไม่ไม่มา
ฝันเกี่ยวเห็นแต่ช้าง ทุกคน ตาเรียก เรียกว่ายายไม่ได้จีลูกลูกไอ้คนมันขึ้นช้างอยู่เลยบ่ เรื่องจริงเลยเร็วนี่นะ
ครับ
ฝันเอาแก่งกิน ฝันว่าจะเห็นแต่ช้าง ไปดูยายยังตกใจอีก
อืม
กี่คืนอ่ะยายฝันกี่คืน
ฝันได้ สองคืนติดกันเลยพอดีหมูมาออกลูก
อืม
เราออกมาเป็นยังไงครับยายครับเนี่ย
ออกก็ไม่ได้ไปเห็นไปก็จะไปคุ้นเขาเห็นสามตัวก่อน
อืม
สามตัวอีกตัวนี่ผัดนอนนี่ แม่ก็ทับนี่น้อยนึงนี่
อืม
ที่ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างครับหมูตัวเนี้ย
ก็ หมูแม่นี่
ไม่ไม่ตัวลูกเนี่ย
เนี่ยตัวเนี่ยค่ะ
ตัวนี่ก็แนวเองเห็นก็นอนแล้วล่ะ
อืม
อืมแล้วลักษณะเป็นยังไงยายอันอันนี้มีอะไร
คล้ายอะไรยาย
ใครช้าง
อืมเหมือน
มี
ยายก็ฝัน
ที่ยาย
มีอะไรคะนี่
เกี่ยวก็ช้าง
อันนี้มีอะไรงู
มีง่วงนี่ ง่วงเด้
มี
เออ
งวงเหมือนช้าง
มีง่วงเหมือนช้างแหละฝันเห็นเกี่ยวสองสามคืน
มันจะได้เห็นชัดๆนะ
เนี่ยจับ แม่แม่ให้มันจับข้าง ดันคางขึ้นเออเออน้องสา จับคางชูขึ้นนิดนึงนะ
นั่นแหละตอนนั้นคือช้าง อ๋อคือว่ามันมันมันนี่มีข้างในเข้าไป
จ้ะ มันไม่เหมือนปากปากทั่วไปน่ะปากเหมือนเหมือนปาก
ไปเล่นได้ยัง
นั่งดูก่อน
ไม่เล่นเลย
ภาษา ดูปากข้างในน่ะดูปากข้างใน ปากข้างในมันจะ
เหมือนช้าง
เนี่ย
ตั้งไว้ลูก
พอเนาะนะนั่งไม่ไม่มานั่งตรงตรงมา
ลองดูอย่างยาย
ยายเชื่อว่าจะเขาจะมาให้โชคให้ลาภยายไหม
เชื่อ
อืม
ก็บอกกระตาตาเรียกก็ว่า ก็จะเรียกไอ้ฉันยังขึ้นหลังช้างออกเก่าสีแปดสี่
อื
ทั้งล่างทั้งบนก็ให้กันสามงวดแล้ว
ครับ
แต่ยายน่ะก็ไม่ไม่รู้ว่าเบอร์ออก จุดนึงก็เด็กหน่อยนั่นวิ่งมาวิ่งมาที่เป็นหัวจุกไอ้นายอย่าลงมาอย่าลงมามันน้ำบอกกันนี่หกหนึ่งหกหนึ่งว่ะบอกก็ไม่รู้วันเบอร์ออก
จ้ะ
รู้ว่า
มันคือ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะ
นี่นี่นี่แม่จับอยู่นี่
อืม
นี่แม่แม่เอามือจับตรงคางนี่ นี่ดันคางขึ้น เออ เออน้องสา